อีกเพลงหนึ่งนะคะที่ออกมาตั้ง 5 ปีแล้ว แต่กลับมาดังอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะแอป Tiktok คือถ้าเกิดไปดูใน Tiktok เนาะก็จะเห็นเขาเอามาเล่นเป็นภาพ slow motion แบบนี้ค่ะ เพลงนี้ชื่อว่าเพลง Play Date สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับโอปอนะคะ จาก Happy O TV ค่ะ ถ้าคุณชอบเรียนภาษาอังกฤษจากเรื่องราวสนุกๆนะคะ อย่าลืมกดติดตาม Happy O TV ค่ะ ในวิดีโอนี้นะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกัน 1 จะเป็นเรื่องของที่มาของเพลง และ 2 ก็จะเป็นการแปลเพลงค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ เพลง Playdate นะคะ อยู่ในอัลบั้ม Cry Baby ของ Melanie Martinez ในอัลบั้ม Cry Baby เนี่ยจะเอาคำศัพท์ของเด็กเล็กมาใช้ในการแต่งเพลง โดยเปรียบเทียบสถานการณ์จริงๆของผู้ใหญ่อย่างเช่นเพลง Dollhouse ก็แปลว่าบ้านตุ๊กตา หรือว่าอย่างเพลง Sippy Cup ก็คือถ้วยสำหรับหัดดื่มอะค่ะของเด็ก แล้วก็เพลง Carousel ซึ่งแปลว่าม้าหมุน เนี่ยก็จะเป็นคำศัพท์ที่มันเกี่ยวกับเด็กหมดเลย เพลงที่เรากำลังจะพูดถึงต่อไปนี้นะคะ ก็คือเพลง Play Date คำว่า Play Date เนี่ยมันแปลว่าการนัดลูกมาเล่นกันนะคะ โดยที่พ่อแม่เนี่ยเป็นคนนัด ส่วนมากก็จะใช้กับเด็กเล็กๆอะค่ะ เรามาเริ่มเข้าเพลงกันเลยค่ะ You call me on telephone you feel so far away ประโยคแรกนะคะ You call me on telephone คุณโทรหาฉันทางโทรศัพท์นะคะ กิ้งกิ้งฮัลโหลฮัลโหล You feel so far away คำว่า feel so far away ก็คือรู้สึกว่าห่างไกลกันเหลือเกิน ในที่นี้ก็คือรู้สึกห่างเหินท่อนนี้ทั้งหมดนะคะ แปลว่าเธอโทรมาหาฉัน แต่ฉันมีความรู้สึกว่าเราห่างเหินกันจังเลย You tell me to come over there's some game you want to play You tell me to come over คำว่า come over แปลว่าไปหาเหมือนกับไปหาเพื่อนที่บ้านอย่างเงี้ยนะคะคำนี้ใช้บ่อยนะ เธอบอกฉันว่าแวะมาหาหน่อยสิ There's some games you want to play มีเกมบางอย่างที่เขาอยากเล่น แต่เกมอะไรอ่ะ เดี๋ยวไปดูต่อ I'm walking to your house nobody's home just me and you and you and me alone I'm walking to your house ก็คือให้นึกภาพเนาะ ฉันก็เดินไปหาคุณที่บ้าน Nobody's home ไม่มีใครอยู่บ้านเลย Just me and you you and me alone มีแค่ฉันกับเธอ เธอกับฉันตามลำพังสองคน คำว่า alone เนี่ยแปลว่าโดดเดี่ยว ตรงนี้มันไม่ได้แปลว่าอยู่คนเดียวนะ ก็คือมีกันแค่สองคนน่ะ ไม่ได้มีคนอื่นเลย We just playing hide and seek it getting hard to breathe under the sheet with you Just playing hide and seek คำว่า hide and seek ก็คือการเล่นซ่อนหาที่ชวนมาเล่นเกมเนี่ย เราไปเล่นซ่อนหากันค่ะ เอ๊ะ แต่ผู้ใหญ่มาเล่นซ่อนหา มันเล่นซ่อนหากันยังไงนะ อ่ะดูประโยคต่อไป It's getting hard to breathe under the sheets with you. Breathe ก็คือหายใจนะ แล้วก็คำว่า sheets ก็แปลว่าผ้า ผ้าห่ม It's getting hard to breathe มันหายใจลำบากจังเลย อยู่ใต้ผ้าห่มกับเธอน่ะ คือถ้าเกิดเรานึกภาพตามเนาะ เราต้องนึกถึง 2 situation พร้อมๆกัน ให้นึกถึงภาพของเด็กก่อนนะว่าเด็กเล่นซ่อนหากันมันก็จะมีโมเมนต์แบบว่า เอ้ย แอบหลบอยู่ใต้ผ้าห่มอย่างเงี้ย มากันหลายหลายคน เอ้ย ไม่รู้จะซ่อนที่ไหนอ่ะ ก็เบียดกับเพื่อน2คนใช่ไหมหายใจไม่ออกก็บอกว่า เอ้ย แกแม่ง หายใจไม่ออกอ่ะ มึงยังจะมาตดอีก กูหนีไปซ่อนที่อื่นดีกว่า หรือว่าถ้าเกิดให้เรานึกภาพเป็นผู้ใหญ่ก็คือเล่นซ่อนหาอยู่ใต้ผ้าห่ม มันแปลว่าอะไรคะ มันแปลว่าเรื่อง 18 บวกค่ะ I don't want to play no games. I'm flying off away chasing after you. I don't want to play no games. คำว่า play games มันเป็นคำเปรียบเทียบอะไม่ได้แปลว่าเรามานั่งเล่นเกมกันจริงๆ แต่ว่ามันหมายถึงแบบไม่ตรงไปตรงมาค่ะ หรือว่าแบบวางแผนให้เราตกหลุมอะไรอย่างเงี้ย ใครจะชนะ เธอไม่อยากจะเล่นเกมอีกต่อไปนะคะ อ่ะ สังเกตนะประโยคตรงนี้มันจะมีทั้ง don't และทั้ง no แต่จริงๆ ตรงนี้มันคือภาษาพูดนะ จริงๆ มันก็คือ I don't want to play games. I'm tired of always chasing after you. คำว่า chasing after ก็คือการวิ่งไล่จับ อันนี้ก็เป็นศัพท์เด็กอีกแล้วเห็นไหมส่วน I'm tired of ก็คือฉันแบบเหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยหน่าย ฉันเหนื่อยเหลือเกินที่จะต้องคอยวิ่งไล่ตามคุณ เธออยากจะออกจากสถานะแบบนี้อ่ะ แล้วมันก็เลยทำให้เกิดประโยคต่อไปตามมาค่ะ I don't give a fuck about you anyways. Whoever said I give a shit about you? โอ้โห อันนี้จากธีมเด็กมาถึงมีทั้ง fuck แล้วก็มี shit ซึ่งมันเป็นคำที่หยาบคาย คือมันให้อารมณ์ที่แตกต่าง เป็นการสร้างสีสันให้กับเพลงดีนะคะ ประโยคนี้นะคะ I don't give a about you anyways คำว่า I don't give a แปลว่า I don't care คือฉันไม่สนใจหรอก ส่วน anyways ก็แปลว่าอย่างไรก็ตาม ถึงยังไงอ่ะ ฉันก็ไม่แคร์คุณหรอกนะ Whoever said I gave a about you คำว่า give a แปลว่า care สนใจ จริงๆคำว่า give a fuck กับ give a shit นะคะ มีความหมายเหมือนกันนะสองประโยคคือเป็นท่อนที่แบบเขาป่าวประกาศกับคนอื่นนะคะ เพื่อแบบไม่ให้เสียหน้า You never share your toys or communicate. I guess I'm just a playdate to you. You never share your toys or communicate. แปลตรงตัวนะก็คุณไม่เคยแบ่งของเล่นกับฉันเลย แทบจะไม่คุยไม่สื่อสารกับฉันเลยคำว่า communicate ก็คือการสื่อสารการพูดคุยนะคะคำว่า toys ก็คือของเล่นใช่ไหมในที่นี้เราจะตีความได้ว่ามันคือความสนใจส่วนตัว ซึ่งตรงนี้ก็หมายความว่าคุณน่ะไม่เคยที่จะแชร์โลกส่วนตัว เรื่องที่คุณสนใจหรือว่าพูดคุยกับฉันเลยอ่ะ I guess I'm just a play date to you. Play date นะคะเขาเล่นคำเอาคำว่า date คือการออกเดทมาขยายด้วยคำว่า play ก็คือเป็นการเดทที่ไม่จริงจัง
คือคบกันเพื่อเรื่องอย่างนั้นอย่างเดียวค่ะ ฝรั่งเขาจะมีคำหนึ่งนะคะที่เขาเรียกว่า friend with benefit ก็คือเป็นเพื่อนกันแต่มีอะไรกันได้ประมาณนี้นะคะ
Wake up in your bedroom and there's nothing left to say. Wake up in your bedroom ตื่นมาในห้องนอนของคุณ และก็ไม่มีอะไรจะพูดกันแล้วน่ะ คือจึ๊กจึ๊กกันเสร็จก็ไม่มีอะไรจะพูดกันแล้วอะ When I try to talk, you always playing board games. แปลตรงตัวก่อนนะ บอกว่าพอฉันพยายามที่จะคุยด้วย คุณก็เล่นบอร์ดเกมตลอด บอร์ดเกมก็คือแบบเกมกระดานเหมือนพวกเกมหมากรุก เกมโกะอะไรอย่างเงี้ย ประโยคนี้มันสื่อว่าคุณไม่ได้สนใจสิ่งที่ฉันพูดด้วยเลย คุณสนใจแต่เรื่องของตัวเอง I wish I had a monopoly over your mind. I wish I didn't care all the time. ประโยคนี้นะคะ I wish I had monopoly over your mind. I wish I had ตรงนี้แปลว่า ฉันหวังว่าคำว่า monopoly ก็คือเป็นสิทธิ์ขาด 100%มันเป็นศัพท์คำเดียวกับคำว่าเกมเศรษฐี ซึ่งมันก็เป็นหนึ่งในธีมของบอร์ดเกมเห็นไหมเขาจะแบบใช้ธีมทุกอย่างที่มันเป็นแบบเกี่ยวกับเด็กหมดเลย ฉันหวังว่าฉันจะเป็นเกมเศรษฐีในหัวใจคุณไม่ใช่ อันนี้มันแปลว่าฉันหวังว่าฉันจะครอบครองหัวใจคุณอ่ะ100%คือคุณรักฉันเหมือนกับที่ฉันรักคุณอ่ะ I wish I didn't care all the time. ฉันก็ได้แต่หวังว่าฉันจะไม่ได้แคร์คุณตลอดเวลา อันนี้ทำให้เห็นว่าเธอเนี่ยคิดถึงเขาตลอดเวลาแคร์เขาตลอดเวลานะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้สนใจเธอเลยเนาะ Ring around the rosy. I never know, never know what you need. Ring around the rosy นะคะ อันนี้มันเป็นกลอนของเด็กที่เขาใช้เล่นเกมกันนะคะ ซึ่งเกมนี้เด็กๆจะมาจับมือกันเป็นวงกลมเนาะ ความหมายของเมลานี่นะคะในเพลงนี้มันน่าจะหมายถึงเธอรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเธอเนี่ยมันไม่ไปไหนเลย เธออยู่ในวังวนนะคะ แล้วยิ่งถ้าเกิดเราดูในตัวของ Lyrics Video นะก็จะเห็นนะมันก็จะเป็นตัวแบบวงกลมหมุนๆ แล้วก็น้ำเสียงเธอจะแบบเศร้ามาก I never know, I never know what you need. ฉันไม่เคยรู้เลยว่าคุณต้องการอะไร Ring around the rosy. I want to give, want to give what you need. ฉันก็ยังรู้สึกหมดหวัง แล้วก็ฉันอยากจะให้สิ่งที่คุณต้องการนะ I know I give a fuck about you every day. คุณก็รู้ว่าฉันแคร์คุณทุกๆวัน Guess it's time that I tell you the truth. ฉันคิดว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่ฉันต้องบอกความจริงกับคุณนะ If I share my toy, will you let me stay? ถ้าฉันแชร์ของเล่นของฉันกับคุณ คุณจะให้ฉันอยู่ต่อใช่ไหม ความหมายตรงนี้นะคะ มันหมายถึงว่าเธอไม่อยากจะไปไง ก็เลยว่าถ้าเกิดฉันแบ่งของเล่น ซึ่งมันก็น่าจะหมายถึงร่างกายของเธอ การที่แบบ featuring กันน่ะ ถ้าฉันแชร์เรือนร่างของฉัน คุณจะให้ฉันอยู่ต่อใช่ไหม Don't want to leave this play date with you ไม่อยากจะออกจากการ play date นี้กับคุณเลย ก็คือไม่อยากจะออกจากความสัมพันธ์กับคุณเลย ไม่อยากจะเลิกเจอคุณอะคือถึงเธอรู้ว่าเธอนะคะ จะโดนเขาหลอกก็ยังอยากอยู่ด้วย คือเพลงนี้เนาะมันเป็นเพลงที่แบบฟังเสียงหวานๆเสียงดนตรีน่ารักมากเลยอะแต่ความหมายข้างในมันโอ้เศร้าอะแล้วก็ 18 บวกมากเลย ถ้าจินตนาการภาพตามนะ ถ้าเกิดใครตกอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ บอกเลยว่ามันเป็นเรื่องยาก แต่ขอให้ทุกคนสู้นะคะ ออกมาจากความสัมพันธ์แบบนี้เถอะ การอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้มันไม่มีความสุขแน่นอน เชื่อว่าหลาย ๆ คนเคยผ่านอะไรแบบนั้นมา หวังว่าวันนี้นะคะ เพื่อนๆ คงจะสนุกกับการเรียนรู้บทเพลง Playdate กัน ถ้าเพื่อนๆ นะคะชอบการเรียนภาษาอังกฤษแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe อยากเรียนรู้เพลงไหนเพิ่มหรือว่าเรื่องราวอะไรนะคะ คอมเมนต์ลงมานะคะ ใต้วิดีโอนี้ปออาจจะได้มีโอกาสหยิบเรื่องราวนั้นๆนะคะ มาในวิดีโอถัดๆไปค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย